ห้า นักเตะหมายเลขเก้าอาถรรพ์ของเชลซี หมายเลขเก้าบนแผ่นหลังของเสื้อเชลซี ตัวเลขที่เป็นยิ่งกว่าตำนานและความกดดันมหาศาลบนแผ่นหลัง ดาวยิงระดับประวัติศาสตร์ที่สวมเสื้อหมายเลขนี้แทบทุกคน จุดจบแทบไม่ต่างกัน มันเป็นเรื่องน่าแปลกสำหรับเชลซีที่ตลอดปี สองพัน จนถึงปัจจุบัน มีกองหน้าคนเดียวที่ถือเป็นยอดดาวยิงของทีมได้ด้วยการใส่หมายเลขเก้า นั่นก็คือจิมมี่ฟอยฮัสเซลแบงค์ วันนี้เราจะพาย้อนไปดูว่าก่อนที่หมายเลขเก้าจะถูกส่งมาถึงมือของแทมมี่อับราฮัม จะมีสุดยอดดาวยิงคนไหนที่ล้มเหลวกับเบอร์เสื้อนี้แล้วบ้าง อันดับหนึ่ง เฮอร์นันเคสโป กองหน้าชาวอาร์เจนตินผู้เคยเป็นยอดดาวยิงแห่งเกาโชเซเรียอา จากถล่มตะข่ายกับปาม่าและลาซิโอในเซเรียอา เขามีดีพอที่จะมาเป็นสุดยอดดาวยิงให้กับเชลซี แต่ด้วยผลงานในฤดูกาลแรกที่ถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานซะเป็นส่วนใหญ่ รวมถึงยังมีปัญหานอกสนามที่รุมเร้า จนในที่สุดก็ต้องย้ายไปซบเอซีมิลานด้วยสัญญายืมตัวเมื่อปี สองพันสี่ ก่อนจะกลับมาทำผลงานได้ดีในฤดูกาลที่สอง ด้วยผลงาน ยี่สิบ ประตูจาก สี่สิบเก้า นัด แต่ก็ยังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่เคยทำไว้ จนสุดท้ายเขาก็ได้ย้ายไปค้าแข่งกับอินเตอร์มิลาน สอง เฟอร์นันโด ตอเรส ตอเรสคือดาวยิงที่ถูกคาดหวังมากที่สุดในตอนนั้น ด้วยราคาที่เชลซียอมจ่ายถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อให้คว้าตัวเข้ามา ด้วยผลงานอันร้อนแรงกับลิเวอร์พูล ทีมคู่แข่งร่วมลีกหลายฝ่ายมองว่า นี่อาจจะเป็นคนที่ล้างอาถรรพ์หมายเลขเก้า แต่ทว่าผลงานของเขากลับไม่ได้เป็นในแบบที่แฟนบอลคาดหวัง ต้องใช้เวลาถึง เก้าร้อยสาม นาที กว่าจะยิงประตูแรกของเจ้าตัวได้ในสีเสื้อเชลซี ถึงแม้จะสามารถคว้าแชมป์กับทีม แต่ผลงานส่วนตัวถือว่านี่คือดีลที่ล้มเหลว สาม ลาดาเมล ฟาลเกา เชลซียืมตัวมาจากแมนยูไนเต็ดในฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก จากผลงานกับแมนยูที่ยิงไปเพียง สี่ ประตูจาก ยี่สิบหก นัด เข้าขั้นว่าแย่ ทำให้ถึงอย่างนั้นเชลซีก็อยากลองให้โอกาสดาวยิงคนนี้ แต่ผลคือเจ้าตัวยิ่งทำผลงานตกต่ำไปอีก ยิงเพียง หนึ่ง ประตูจากการลงสนาม สิบสอง นัด ก่อนจะนั่งเป็นตัวสำรองของคอสตาตลอดฤดูกาล หลังจากหมดสัญญาเจ้าตัวได้กลับไปเล่นให้กับโมนาโก ก่อนย้ายไปเล่นให้กับกาลาตาสลาย ทีมในลีกตุรกีในเวลาต่อมา สี่ อัลบาโร โมราตา โมราตาย้ายจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวสถิติสโมสร หกสิบ ล้านปอนด์ เขาสามารถออกสตาร์ทอย่างเร่าร้อนด้วยการยิง แปด และแอสซิสต์อีก สี่ ในพรีเมียร์ลีก สิบเอ็ด เกมแรก แต่หลังจากนั้นทุกอย่างก็ทิ้งดิ่ง จากผลงานบาดเจ็บติดต่อกันหลายครั้ง ทั้งความฟิตและความมั่นใจถดถอย จนหลุดทีมชาติไม่ได้ไปฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด กับสเปน เข้าสู่ฤดูกาล สองพันสิ สิบแปด สองพันสิบเก้า ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น เชลซีเปิดทางให้เขาย้ายกลับไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดอีกครั้งด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ปีครึ่ง หลังอำลาสโมสรบ้านเกิดมาแล้ว สิบสอง ปี ห้า กอนซาโล อิกวาอิน รายล่าสุดเป็นดาวยิงร่างท้วมจากยูเวนตุสมาด้วยสัญญายืมตัว เพราะมาริซิโอ ซารีเจ้านายเก่าต้องการใช้งานเขาเป็นอย่างมาก แต่ผลงานของเขากลับออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร ด้วยเนื่องจากเขาไม่สามารถปรับตัวในลีกอังกฤษได้ แต่เขาก็ฝากผลงานเอาไว้ที่ ห้า ประตูจาก สิบแปด เกมที่ลงเล่น ก่อนที่จะกลับต้นสังกัดเก่าอย่างยูเวนตุส โอลิวิเย ชิรู กองหน้าหน้าหล่อของเชลซี ส่อแววอยู่ช่วยต้นสังกัดต่อในซีซั่นหน้า เพราะล่าสุดมีข่าวว่าสิงห์บลูใช้ออปชั่นขยายสัญญาให้อีกปี เชลซี สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ใช้ออปชั่นที่จะต่อสัญญากับโอลิวิเย ชิรู กองหน้าฝรั่งเศสออกไปจนถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรียบร้อย ชิรู เตรียมกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลังจบฤดูกาลนี้ และเกือบที่จะย้ายไปค้าแข้งที่อิตาลีเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาท่ามกลางกระแสข่าวว่าที่เจ้าตัวได้รับความสนใจจากอินเตอร์มิลานและลาซิโอ แต่ด้วยการที่เชลซีไม่สามารถหาตัวแทนได้ ทำให้เขาต้องอยู่โลดแล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ต่อไป ล่าสุดสกายสปอร์ตอิตาเลียระบุว่าเชลซีใช้ออปชั่นขยายสัญญาให้กับชิรูออกไป หนึ่ง ปีเรียบร้อย ซึ่งนั่นทำให้โอลิวิเย ชิรูได้อยู่กับเชลซีจนกระทั่งจบฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้ชิรูซึ่งย้ายมาจากอาร์เซนอลในเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ลงเล่นให้เชลซีไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก นัด ทำไป ยี่สิบเอ็ด ประตู